เริ่มกันแล้วงานรวมตัวหนอนหนังสือหนึ่งปีมีครั้ง ชี้ช่องส่องโปรพาไปส่องสัปดาห์หนังสือวันแรกมีโซนไหนน่าสนใจบ้างไปดูกัน เริ่มกันที่โซนแรกโซนหนังสือเด็กและการศึกษาบอกเลยน้องๆนักเรียนนักศึกษาห้ามพลาดหนังสือดีๆมีมาเพียบ โซนต่อไป go inter หน่อยโซนหนังสือจากต่างประเทศใครอยากฝึกภาษาแล้วก็บอกเลยต้องจัดต่อไปใครสายสะสมบอกเลยห้ามพลาดกับโซนหนังสือเก่าการ์ตูนเก่าเขาขนกันมาเพียบเลยนะ โซนต่อไปหนังสือการ์ตูนและวัยรุ่น สายมังงะแบบเราบอกเลยเงินหมดกระเป๋าแน่ เลือกซื้อกันได้ทั้งแบบขายแยกเล่ม หรือจะยกเซตเลยก็ได้ไม่ว่ากัน โซนสุดท้ายสายอ่านนิยายบอกเลยต้องกรี๊ดใครสาวกนิยายแจ่มใสบอกเลยห้ามพลาดเด็ดขาด ยังไม่หมดที่งานเขาไม่ได้มีแค่หนังสือจะบอร์ดเกมหรือกล่องสุ่มเขาก็ขนกันมาแบบจุกๆเหมือนกัน งานจัดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาถึง แปด เมษาจัดเต็มกันยาวๆ สิบสอง วันเลย ตั้งแต่เวลา สิบ โมงถึง สาม ทุ่ม เดินทางกันมาง่ายๆ แค่นั่ง เอ็ม อาร์ ที ลงสถานีศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ออกทางออก สาม นะ